กรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด เฟซบุ๊กหนุ่มน้อยคัมภีร์ศูนย์สี่หนึ่ง ครั้งที่ เจ็ดสิบ วันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกเก้า อี พี หนึ่ง วันนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบ วันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านายบุญนำมนตรีวงศ์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุนองค์หลวงปู่ศิลาองค์หลวงปู่บุญเดชตลอดทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตตาคัจฉตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันสุตขโมคสังสกเคกาเมจารูเปขิริสิขระตเตยันตะริเควิมาเนติเประเทจคาเมตารุวนาขาเนเขวตุมิเกเตภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยขะกันทัพพนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสัทธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนกโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนกโรอายัมปทันตาบทที่สองบทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะสุทธิเมโหตุสุขทานัตถิเมสรณังอัญญังสังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะสุทธิเมโหตุสุขทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะสุทธิเมโหตุสัพพทา บทที่สี่ บทสวดมหากรุณิโกนาโถติอธิกาคาถามหากรุณิโกนาโถหัตถายะสัพพปานินัมปุเรนตวะปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมโหตุสัพพปตวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัมปุเรนตวะปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมโหตุสัพพปตวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินัมปุเรนตวะปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมโหตุสัพพปตวา บทที่ห้าบทสวดมาสมัยสูตร เอวัมเมสตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกเปรวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสติงปฏิมัตติหิภิกขุเตหิสเพหิวะอารันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยโพยนะสนิปติตังติภควันตังทัสนยะภิกขุสังฆจาอัตโขจตุนังสุทวาสกายนังเทวนาอิตทองเสยังโขภควาสเกสุวิหารติกปีรวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสติปฏิมัตติหิภิกขุเตหิสเพหิวะ อารันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยโพยนะสนิปติตังติภควันตังทัสนยะภิกขุสังฆจะยันนุนะมยังปิเยนะภควาเตนุปสังกมยมะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปัจเจคตาปสยมติอัฏฐโขตาเทวตาเสยทัปปินามะภลวาปุริโสชมิตังวะปะหัง ปัสสาเลยะปัสสาริตังวะผังสมิจยะเอวะเมวะสุทาไวเสสุเทเวสุตระหิตาภควโตปุระโตปุตุรังสุอัฏฐโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกามตังทสุเอกมตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังอทังภาสิมหาสมโยปรสมิงเทวกยาสมัคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยันตกตายิวะอปาราชิตสังคติตะโขปาราเทวตาภควโตสันติกิอิมังคตังภาสิตระภิกขโวสมัทังสุติตังอัตโนอุจุกุมกังสุสารทิวนิตานิคิตวายทยนิ รักขันติปฏิอติตาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติกิอิมังธัมมสิ จิตวาคีลังจิตวาปาริคังอิทาคีลังหมีชาเตจรันติสุทธาวิมลาจุกุมัตตาสุสุนาคติตะโคปาราเทวตาภควโตสันติกิอิมังธรรมสีเยกิติพุทธังสรณัง คตาเสนเตขเมสันติปยายะภูมิปายะมนุสันทหิงเทวกยังปริปริสันติตถาโคภควาภิกขุมัตสิเยปุยันภิกขโวติภิกขเว ทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหนติตถาคตังทัสสนยะภิกขุสังจะเยปิเตภวิ ภิกขเวอเหสุงอติตมัทนังอหโตสมมาสัมพุทธาเตสปิภควตนะเอตปรมะเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุง เสยตาปิไมหังเอตละหิอจกิตเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาตมัตตนังอหโตสมมาสัมพุทธาเตสปิภควันตนังเอตปรมะเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยตาปิไมหังเอตละหิอจกิตสมิภิกขเวเทวกายนานามานิกิติสมิภิกขเวเทวกายนานามานิกิติสมิ เวเทนามิเทสิสมิเตสิสมิภิกขเวเทวกายนานามานิตังสุนัตถาสุกังมานะสิกโรธาภาสิสมิติเอวัมพเตติโขเตภิกขุภควาปัจจสุสุภควาเอตทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยถาภุมาทัตตสิตาเยสิตาคิริพลังเปหิตตาสมาหตาปุสุเหวลาลินาโลมาสปโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมะลาบินาพินโยปโรสเตยตวาวเนกปิละทเวโตมันทิสาสวเกสระเรเต เทวกยาภิงตาเตวิชาถาภิกโวเตจะอตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตาลหุยนังอมนุสานมัทสนังอเปเกสตมัตถคุงสหัสสังอัฏฐสริงสตังเอเกศาสนังอมนุสานมัทสุงอเปเกนันตมัตถคุงติชาสภาภุกะหุนตจะสพังปิญญะววิคิตวานัจกุมาตโตมันตยิสาสวเกสนันเตเทวกยาภิงตาเตวิชาถาภิกโวเยโวหังกิติสมิคราหิอนุบุปโสสัตตสัสสาวิขาภุมมากัปปิละทวายที่มันโตชิมันโทวนะวันโตยะสิโนมัทมนาภิกมุมพนังสีมิวนัง จะสหัสสาหิมวตายขานันตวันโนที่มันโตชิมันโทวนะวันโตยะสิโนมัทมนาภิกมุมภิกขุนังสีมิวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานันตวันโนที่มันโตชิมันโทวนะวันโตยะสิโนมัทมนาภิกมุมภิกขุนังสีมิวนังอิเจเตโสรสัสสหัสสายขานันตวันโนอิทิมันโตสิมันโทวนะวันโตยะสิโนมัทมนาภิกมุมภิกขุนังสีมิวนังเวสามิตาปัจจสตายขานันตวันโนอิทิมันโตสิมันโทวนะวันโตยะสิโนมัทมนาภิกมุมภิกขุนังสีมิวนัง กุมพิโรราชาไคโกเวปุรสันนิเวสนังปิญญนังสตาสัสสังยะคนังเปรูปสติกุมพิโรราชาไคโกโสภคัสสิมติมนังปุริมัจจติสังราชาทัตตระโขปสาติคันธนังทิปติมหาราชายะสสิโสปุติปิตสาภโว อินทนามามาพลายที่มันโตสิมันโทวนะวันโตยะสิโนมัทมนาภิกมุมภิกนังสิมติมนังทักขินจัตสังราชาวิรุโหตปสาติกุมพนังทิปติมหาราชายะสสิโสปุติปิตสาภโวอินทนามามาพลายที่มันโตสิมันโทวนะวันโตยะสิโนมัทมนาภิกมุมภิกนังสิมติมนัง ปัจฉิมัจจติสังราชาวิรุโหวิรูปโขปสาตินาคนังทิปติมหาราชายะสสิโสปุติปิตสาภโวอินทนามามาพลายที่มันโตสิมันโทวนะวันโตยะสิโนมัทมนาภิกมุมภิกนังสิมติมนัง อุตรจัตติสังราชากุเวโรตปสาติยะคนังทิปติมหาราชายะสสิโสปุติปิตสาภโวอินทนามามาพลายที่มันโตสิมันโทวนะวันโตยะสิโนมัทมนาภิกมุมภิกนังสิมติมนังปุริมัจฉิทังหัตตระโขทัคคิเนนะวิรูโกปชิเวนะวิรูโก กุเวโรอุตระทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาสันทัลลมนาอัทสุวนีกปิลทวีเตสังมายาวิโนสทาอาคูวัจนิกสามายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสหจันทโนกัมมเสโถจะกินุวันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัจโยจะเต เทวะสูโตจะมาตลีจิตตสิโนจคันทโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปจสโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราซาโนคันธปาสาลสปิโมทมนาภิกมุงภคนังสิมตินังอัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาลาสหัตตชกาลัมปรัตตสลาอาคูปายคาสายพิยามุนาตราจะอาคูนาคายสสิโน เอระวันโนมหานาโคโสภคสิมตินัง เยนาคราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปขีวิสจขุงเวหายสาเตวรัชปตราจิตตาสุปนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมกิสุปโทสนาหิวจาหิอุปยันตานาคาสุปันนาสรนามคังสุปทัง ชิตาวชรหัตเถนะสมุทังอสุราสตาภาตโรปสเสติอิทิมันโตยสโนกาลกัญชามหาวิสมาอสุราคณเวคสาเวปจิตติสุจิตตปหารทูมุนีจิตสัตตสตัจจผลิปุตนังสเพเวโรจนมกาสันนหิตวาพลิงเสนังราหุปตปะกะมุงสมโยธนิพันตุเตภิกนังสิมิติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมเจสาตหเมตตากรุณกายกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสตากยาสเพนันตวันโนทิมันโตชิมันโทวนะวันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสิมิติวนัง เวทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทเวยมาทัสสุมิสาเทวาจันทมคูบริกิสาสุริสุมิสาเทวาสุริยมคูบริกิตานักขตานิปุริคตวาอาคูมัทวะลากะวาสุนังวสุเสโทโสภคปรินโตทัสเสเตทัสตากยาสเพนันตวันโน อิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสิมตินัง อัฏฐาคูสัพภูเทวาชละมัคขีสิคราลิวะอลิสกาจโรชาจะอุมาบุปผสิโนวรุณาสัทธมาจะอัจจุตาจะเนชกาสุริยะรุจราอาคูอาคูวสมณีสิโน ทัสเสเตทัสสากยาสเพนนตวันโนอิทิมันโตชิติมันโทนะวันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสิมติมนัง สมานามหาสมานามนุสสามนุสติมาขิตาปทุสกาอาคูอาคูมโนปทุสกาถาคูนโยเทวาเยตโลตวสโนปะคามาปะคาอาคูเทวายสสิโน ทัสเสเตทัสสากยาสเพนนตวันโนทิมันโตชิติมันโทนะวันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสิมติมนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวครสัตหะอุทาตคายปาโมคาอาคูเทวปจคนาสตามตาหารคจามิสกาจายสสิโนท่านนายังอาคาปุจุนโนโยทิสาพุสติทัสเสเตทัสสากยาสเพนนตวันโน อิทิมันโตชิติมันโทนะวันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสิมตินังเหมิยาตุสตายามากันตกาจายสสิโน สัมพิตกาลามัสเสถาโชตินามาจอาสวานิมานรัตโนอาคูถาคูปริมิตาทัสเสเตทัสสากยาสเพนะตวันโนอิทิมันโตชิติมันโทนะวันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสิมตินังสเถเตเทวนิกายาสเพนะตวันโนอิทิมันโตชิติมันโทสเพนะตวันโนนามันวเยนะจุงเยจันเยไสทาสาภุตชาตมิคลังโอคตินมานะสวังทัคเคโมตรานาคังจันทังวะอาชิตาจันสพมาปรมโตจัปปุตตายทิมโตสัสนังกุมโลติโสจัสสุภคสิมินังสัสพรหมโรกนังมหาพรหมาพิติสติปปโนชิติมันโทปิสมากายโยยสสิโสทัสสะสราคู ปเจกวัสโนเตสจะมัสโตอาคาหะโตปรวโตเตจะสัพเพปิงเตสเทเทเวสปมะเกมรัสนาภิงกมิ ปันสะกนัสสะมิทยังเอถะคัตถะปะทะราเคนะพัทมัตโวสมันตาปริวาริธามาโวมุจิตโกจนังอิติตถามาชโนกันนาเสนาเปสิปานินาตระมหัตจะสรังกตวัทรวังยถาภูสโกเมโคธนายันโตสุจิโก ตถาโสปิทาวติสังโตจังวเสตจัสพังพิญญาววิกิตวานะจักมาโตมันทิสาสวเกสนยติ มาราชนาพิงตาเตวชันทภิกโบ เตจะตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาวิตระหิปกโมเนสังโลมปิจยุงสเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสสิโนมตติสาพุติสาวกาเตชเนสตติ